ก็เหนื่อยดีค่ะ
เรารู้ล่วงหน้าตอนไหนยังไงว่าต้อง longtake เราเตรียมตัวหรือว่าเตรียมใจยังไงบ้างครับกับสิ่งนี้
ตอนแรกตอนแรกหนูอ่านบทหนูก็เข้าใจว่าก็คงเป็นซีนบู๊ปกติทั่วไปก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็น long take อะไรค่ะ แต่ด้วยความบ้าของผู้กำกับของเรา
อืม อืม
เขาก็เลยแบบสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
Attack สิบสาม ผมเห็นโปรโมทเยอะมากเลยตอนเนี้ยแล้วก็มีการแบบว่าพูดเรื่องของการแบบว่าผีบูลลี่ตายไปแล้วกลายเป็นผีที่บูลลี่หนักกว่าเดิม
อย่าง
แล้วก็พูดถึงการแบบว่าแกล้งกันแล้วก็ฉากโหดๆที่อยู่ในหนังนะครับ
มันเริ่มต้นที่การทำความสะอาด
รีวิวจากรอบอินฟลูเอนเซอร์ที่เพิ่งจะผ่านไปเมื่อสัปดาห์หรือว่าสองสัปดาห์ที่แล้วผมจำวันแน่ๆไม่ได้ ก็ออกมาบวกมากครับแล้วทุกคนก็พูดถึงความบ้าบอคอแตกความทุกอย่างที่เราคิดว่า คุณทวีวัฒน์วันทาทำได้นะครับแกก็ได้รับคำชื่นชมในฝั่งนั้นหมดแต่ว่าอีกอันหนึ่งอ่ะที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ใน Movie Party คลิปนี้นะครับก็คือนอกจากเรื่องของผีการหลอกแบบรถไฟเหาะตีลังกาแบบทางถนัดของคุณคุยทวีวัฒน์วันทาแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจดจำของหนังเรื่อง Attack สิบสาม คือ Action Scene ครับคุณฟังไม่ผิดครับแอคชั่นจริงๆครับแอคชั่นเป็นจาพนมองค์บากเลยครับเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากผู้กำกับครับแกก็พูดเรื่องความมันกับ beat ของหนังเนาะว่ามันจะไปได้แค่ไหนแล้วมันจะ มันจะยกแบบว่า เร่งเกียร์เพิ่มเกียร์ไปได้ขนาดไหนหนึ่งในสิ่งที่เป็นการยืนยันครับว่าหนังเรื่อง Attack สิบสามเนี่ยจะไปถึงขีดสุดคลั่งเรื่องของความทำของความแอคชั่นในหนังก็คือในหนังมีการใช้เทคนิคของการถ่ายทำแบบ longtake ครับ longtake แบบไหนมันมีหลายแบบนี่เราดูในหนังเนี่ยบางทีก็เป็น longtake ตั้งกล้องนิ่งๆแล้วปล่อยให้นักแสดงโชว์ความสามารถในการแสดงนั่งแล้วอยู่ๆก็น้ำตาไหลน้ำลายยืดอะไรกันไปนะครับ หรือบางแบบก็เป็นแบบว่า longtake แบบเดินกันไปเดินกันมานะครับเดินแล้วก็คุยไขว้กันไปไขว้กันมาแบบเบิร์ดแมน ไม่ใช่ทั้งสิ้นครับไม่ใช่ทั้งสิ้น longtake ในหนังเรื่อง Attack สิบสามวิญญาณเลขที่สิบสามเนี่ย เป็น longtake แบบต้มยำกุ้งครับ คุณจำต้มยำกุ้งได้ไหมครับ จาพนม ช้างกูอยู่ไหนฉาก longtake ของจาพนมฉากนั้นคือฉากที่จาพนมเนี่ยไปตามหาไอ้ขอนน้องชายแกซึ่งเป็นช้างในร้านอาหารป่าที่ตั้งอยู่บนชั้นสองหรือว่าชั้นสามหรือชั้นอะไรสักชั้นนึงเนี่ยของอาคารแห่งหนึ่ง พี่จาพนมเนี่ยแกชื่อว่าไอ้แกชื่อไอ้ขาม ไอ้ขามเข้าไปแล้วก็ พอแกเดินผ่านประตูเข้าไปกล้องก็หมุนรอบตัวแกรับหน้า ช้างกูอยู่ไหนและแกก็เริ่มออกเดินครับ longtake อันนั้นก็คือแกเดินขึ้นบันไดไปแล้วก็เห็นเห็นเลยว่าพี่จานเหนื่อยเหี้ยๆ เหนื่อยเลยแล้วก็ต่อสู้จนไปถึงฉากที่ไปเจอว่าอุ้ยร้านนี้แม่งเอาอาหารป่ามาขายเอาสัตว์ป่ามาขายให้คนกินน่ากลัวมาก longtake ใน Attack สิบสาม เป็นอย่างนั้นเลยครับ โอ้โห แต่คนที่เล่นไม่ใช่ดาราแอคชั่น คนที่เล่นคือน้องอ๊ะอาย
ก็ ท้าทายมากเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้เล่นบูเท่าไหร่ค่ะและยิ่งเป็น
อืม
longtake ด้วยก็ยิ่งยาก
อืมอืม
หนูเหนื่อยมากเลยแต่ว่าตอนนั้นต้องสู้เพื่อจิน
อืมอืมอืม
<laughs> เพราะว่าตอนนั้นต้องแบบฮึบเอาไว้เพราะว่ามันต้องมีทั้งชั้นบนลงมาชั้นล่างอะไรเงี้ยหนูเป็นครั้งแรกที่หนูกระโดดปีนบันไดแล้วก็บึ้มลงมาชั้นหนึ่งด้วยค่ะ
อืมอืม
มันเป็น longtake ที่ตัวละครของน้องอ๊ะอายเนี่ย ต้องต่อสู้กับ กลุ่มตัวละครกลุ่มหนึ่งครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ longtake ที่ความยาวประมาณสองนาทีอันนี้เนี่ยเป็น longtake ที่ไม่ได้วัดใจแค่คนทำงานอย่างนักแสดงหรือว่าช่างภาพอย่างเดียวนะครับ มันเป็น longtake ที่วัดใจผู้กำกับด้วยครับ เพราะว่า ตัวแกเองเนี่ยตั้งใจจะใช้เทคนิคในการถ่ายทำแบบ longtake เนี่ย เพราะว่าแกอยากให้ความฉากนี้เนี่ย มันดูแอคชั่นจริงๆครับมันดูแอคชั่นตื่นเต้นจริงๆมันดูแบบเร้าใจในแบบที่ คือหนังนี้หนังเรื่องนี้ต้องการ beat อย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบร่างทรงอย่างนั้นไม่ใช่ต้องการแบบแอคชั่นแบบแอคชั่นเลย ในคำว่าแอคชั่นไม่ต้องตีความคือบู๊ มันบู๊นะครับเพราะว่าตัวละครของอ๊ะอายนี่ถือมีดตลอดเวลานะครับ เออผมจะไม่บอกว่าต่อยกับผีหรือเปล่านะครับมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ตัวละครของน้องอ๊ะอายเนี่ยน้องจินตลาเนี่ย แอคชั่นตั้งแต่ โอ้คือไม่ต้องสังเกตเลยฮะเราอย่างเบิร์ดแมนเราจะไม่รู้เรานั่งดูดูไปแล้วมันตัดยังวะใช่ปะวะใช่อันนี้หรือเปล่าแต่อันนี้เราจะเห็นเห็นเลยครับว่าโอ้โหนี่แม่งนี่แม่ง longtake เลยวะเนี่ยแล้วเป็น longtake แบบต้มยำกุ้งจาพนมครับ เอาตื่นเต้นเอาเร้าใจแล้วที่ผมบอกว่ามันท้าทายผู้กำกับเนี่ยเพราะว่าตัวผู้กำกับเนี่ยยอมรับครับว่า ระหว่างการถ่ายทำเนี่ย แกรู้สึกตลอดเวลาครับว่า ไม่เอาแล้วดีไหม ตัดดีไหมกูว่าแอบตัดสักทีนึงดีไหมไม่ไหวแล้วเนี่ยแล้วของมันมีจำกัดนะครับมันต้องมีของแตกโพลงเพลงนะครับคุณจำจาพนมได้ไหมแม่งต้องทุ่มไหไอ้ไหใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะโพลงเก้าอี้พังโพลงอย่างนั้นน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดแกผมถามแกว่าถ่ายกี่ครั้งแกบอกว่าสองครั้ง ผมถามโหน้องเล่นเก่งขนาดนั้นเลยพี่ไม่ใช่กูมีของแค่สองชุด
วันนั้นหนูไปถึงตอนเช้าก็ไปซ้อมก่อน
อืม
ซ้อมเสร็จก็แต่งหน้าแล้วก็กลับมาซ้อมอีกแล้วก็ได้ถ่ายแบบช่วง บ่ายสองบ่ายสามได้เลยค่ะแต่ว่าซ้อมกันมาตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่ามันต้องเป็น longtake ที่ เหมือนมีแจกันที่มันจะต้องตกแตกแล้วมีแค่สองใบก็เลยเล่นได้แค่สอง
อืม
take ค่ะต้องทำให้ได้นะตอนนั้นก็เลยต้องซ้อมคิวให้แม่นมากๆก็เหนื่อยดีค่ะ
อืม แตกได้สองครั้งผ่านทั้งสองครั้งไหม
หนูไม่รู้ว่าเขาใช้ take ไหนแต่ว่า ก็ผ่านทั้งสองครั้งนะคะ
มันได้แค่นั้นจริงๆคือมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วแกก็เลยแบบว่า ตัดดีไหมเนี่ยแต่ไม่ไม่สุดท้ายแล้วไม่สุดท้ายแล้วไม่ ทุกอย่างออกมาผมเห็นแล้วอ่ะผมผมยอมรับผมบอกแบบนี้ได้ผมเห็นแล้วคือแม่งว้าวจริงครับคือแบบโหแม่งโหคือจาพนมทำกูว่ากูตื่นเต้นแล้วนะ longtake เนี่ยอันนี้น้องผู้หญิงอะน้องอ๊ะอายเล่นอะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นคือไม่รู้ทีมงานเขาไปบ้าพลังอะไรมานะครับ เหมือนว่าทำฉากแอคชั่นฉากนั้นได้แล้วอะ เขาอยากทำอีกฉากครับ เขาทำอีก แล้วฉากอีกฉากที่เป็น longtake นะแม่งหนักกว่าเดิมอีกตัวละครแม่งปีนหลังคาออกจากหน้าต่างอะไรก็ไม่รู้แล้วตกหลังคาวุ่นวายมากเลยครับ กลายเป็นว่าตัวหนังทำความแอคชั่นอันนั้นน่ะ ออกมาได้สมบูรณ์แบบไม่แพ้ฉากผีหลอกครับมันก็เลยเร่งผมจำได้ Evil Dead อ่ะมันไม่ได้สนุกเพราะว่าผีหลอกอย่างเดียวครับ Evil Dead โดยเฉพาะ Evil Dead ไอ้สุดท้ายที่เป็นกองพันซี่โครงน่ะ Army of Darkness น่ะมันสนุกเพราะว่าแอคชั่นมันมัน ดังนั้น อันนี้มันไวยากรณ์แบบนั้นครับ สนุก <laughs> มันแบบโบ๊ะโบ๊ะบ้าบ้านะครับมันชิบหายเลยอ่ะนั่นคือ Attack สิบสาม นะครับวิญญาณเลขที่สิบสามนะครับจากคุณคุยทวีรบรรทานะหนังเข้า เดือนนี้แหละนะวันที่สิบเก้าอ่ะรอติดตามก็แล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
ตบปะจะได้จบ